ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงาน มหกรรมสร้างสุขที่ปลายทางครั้งที่ สี่ ภายใต้แนวคิด วางแผน และเตรียมความพร้อมของชีวิตเพื่อสุขที่ปลายทาง จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.และภาคีเครือข่าย สิบสาม องค์กร ทั้งภาครัฐ ภาควิชาการ และภาคประชาสังคมประกอบด้วย กรมการแพทย์ กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก สสสสปสช สภาการพยาบาล กรมกิจการผู้สูงอายุ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ สมาคมบริบาลผู้ป่วยระยะท้ายแห่งประเทศไทย กลุ่มชีวามิตรวิสาหกิจเพื่อสังคม เยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคม และศูนย์ความพร้อมและประสานงานสุขภาวะทางปัญญา โดยมีผู้เข้าร่วมงานทั้งในแบบออนไซต์และออนไลน์กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน การจัดงานครั้งนี้ถือเป็นการขับเคลื่อนระบบการดูแลสุขภาพผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง และสิทธิที่จะไม่รับการรักษาที่เป็นไปเพียงเพื่อยืดความตายในวาระสุดท้ายของชีวิตตน ตามบทบัญญัติมาตรา สิบสอง แห่งพรบสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งจะช่วยสร้างสุขภาวะในช่วงระยะท้ายของชีวิตให้กับประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทั้งในส่วนของผู้ป่วย ครอบครัว และในภาพรวมของประเทศ โดยนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญ เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติกล่าวว่า
เนื่องจากคนเราทุกคนเนี่ยนะต้องมีการเจ็บป่วย และมีหลายคนช่วงท้ายของชีวิตอาจจะต้องมีการตัดสินใจว่าเราจะเลือกวิธีการรักษาแบบไหนจึงจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด และขณะนี้กฎหมายสุขภาพแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ในมาตรา สิบสอง ก็ได้ให้สิทธิ์กับประชาชนคนไทยทุกคนในการที่จะวางแผนชีวิตช่วงท้ายของตัวเองว่าถ้าในยามเจ็บป่วยที่อยู่ในช่วงท้ายเนี่ยตัวเองจะตัดสินใจรับหรือไม่รับการรักษาที่เป็นไปเพียงแค่การยืดชีวิตท่ามกลางความทุกข์ทรมาน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความเจตนารมณ์ซึ่งเราเรียกว่าการทำพินัยกรรมชีวิต การจัดงานสร้างสุขที่ปลายทางครั้งที่สี่ในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เกิดเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนบวกกับการให้ความรู้กับประชาชนที่สนใจทั้งเข้าร่วมประชุมและที่อยู่ตามบ้าน รวมทั้งการสื่อสารในระยะยาวให้เขารู้ว่าขณะนี้เนี่ยในประเทศไทยเราประชาชนคนไทยเรามีสิทธิ์ที่จะทำพินัยกรรมชีวิตช่วงท้ายในการเลือกจะการรักษาหรือไม่รักษาที่เป็นเพียงแค่การต่ออายุ โดยขณะนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติมีการออกแบบฟอร์ม เราจะใช้แบบฟอร์มที่เป็นทางการหรือแบบไหนก็ได้ที่เป็นการเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงเจตนารมณ์ตัวเอง พอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยนะเราสามารถที่จะเอาแบบฟอร์มนี้ให้กับโรงพยาบาลที่เราไปใช้บริการประจำหรือใช้ตอนช่วงเราเจ็บป่วยช่วงท้ายเพื่อที่เขาจะได้เป็นเครื่องมือรับรู้ว่าความต้องการของเราเนี่ยเราต้องการแบบไหนจดหมายฉบับนี้หรือพินัยกรรมชีวิตนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เป็นการสื่อสารระหว่างเรากับคนในครอบครัวหรือเป็นการสื่อสารระหว่างเรากับทางบุคลากรแพทย์พยาบาลที่ให้บริการได้เพราะบางครั้งการเจ็บป่วยช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยบางคนอาจจะไม่อยู่ในสภาพที่จะรู้สึกตัวหรือสามารถตัดสินใจได้พินัยกรรมชีวิตตัวนี้จะเป็นเครื่องมือด้วยถึงแม้เราจะมีการทำพินัยกรรมชีวิตทำไว้ล่วงหน้าแต่พอถึงเวลาจริงๆช่วงเจ็บป่วยจริงๆเนี่ยทางการแพทย์เราก็จะมีการปรึกษาหารือคุยกันระหว่างการแผนการรักษากับทางญาติพี่น้องรวมทั้งตัวผู้ป่วยถ้าเกิดอยู่ในสภาพที่พอที่จะยังรับรู้ยังรู้สึกตัวอยู่จะมีการวางแผนร่วมกันต่อได้แล้วก็พินัยกรรมชีวิตตรงนี้นะเราสามารถถึงแม้เราแสดงเจตนารมณ์แล้วก็ฝากไว้อยู่ที่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่แฟ้มประวัติการรักษาซึ่งอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะอยู่ในแอปทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เราสามารถเชื่อมกับโรงพยาบาลได้เราก็สามารถแก้ไขปรับปรุงได้อยู่ตลอดเวลาปัญหาสำคัญขนาดนี้คือการรับรู้ของประชาชนยังอยู่ในวงจำกัดการรับรู้ของบุคลากรทางการแพทย์ก็ค่อยๆดีขึ้นนะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่เต็มที่นั้นช่องทางขนาดนี้เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.จึงต้องร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรต่างๆเช่นกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลต่างๆและที่สำคัญมากคือองค์กรของภาคประชาชนให้มาช่วยกันนั้นเราจะพุ่งเป้าไปสู่การให้ความรู้กับทำความเข้าใจและดึงการมีส่วนร่วมของบุคลากรทางสาธารณสุขของโรงพยาบาลต่างๆก่อนแล้วก็จะตามมาด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลังนั้นก็คงจะเข้าสู่พวก องค์กรทางธุรกิจเช่นบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับเข้ามาเพราะจริงๆเรื่องการใช้สิทธิตามมาตราสิบสองเนี่ยไม่ใช่จะไปใช้ตอนช่วงที่เรากำลังเจ็บป่วยช่วงท้ายหรือตอนช่วงที่มีอายุมากแล้วแต่มันสามารถที่จะวางแผนชีวิตได้ตั้งแต่ตอนหนุ่มสาวได้ครับ